สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Survival Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ทางเซิร์ฟ ARK t007 TH ก็จะมีการจัดกิจกรรมสำหรับวันหยุดยาวสำหรับต้อนรับวันหยุดยาวเลยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆในเซิร์ฟเล่นนะครับ ก็จะมีกิจกรรมหาตู้จดหมายนะครับ ในตู้จดหมายก็จะมีกล่องของขวัญอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด กล่องรวมในตัวพี่ก็จะน่าจะ สามร้อย กล่องพอดีนะครับ เพราะกล่องของขวัญมันจะใส่ได้ประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด กล่องนะครับ นี่นะครับ ก็ในตู้จดหมายก็จะมีกล่องของขวัญอย่างนี้นะครับสำหรับผู้ที่หาเจอเป็นคนแรกให้แคปหน้าจอแล้วส่งมาในแชทพี่นะครับ ก็จะนับคนแรกที่จะหาเจอนะครับก็จะรับของวันตู้จดหมายนี้ไปเลยนะครับ สามร้อย กล่องนะครับทั้งหมด กิจกรรมนี้ก็จะเริ่มครั้งแรกวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีอีกนะครับ วันนี้น่าจะทันแค่รอบเดียวนะครับสำหรับผู้ที่หาเจอเป็นคนแรกก็จะรับไปเลยนะครับ สามร้อย กล่องนะครับ กล่องของขวัญนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องของขวัญกล่องใหญ่นะครับ นี่นะครับกล่องใหญ่กล่อง ห้าสิบ member นะครับ ก็ในร้านค้านะครับ นี่นะครับ ก็จะบอกว่าได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับ ถ้าเปิดสุ่มออกมาแล้วนะครับสำหรับผู้ที่หาเจอเป็นคนแรกนะครับ ก็แผนที่พี่ก็จะ mark จุดไว้ว่ามันอยู่บริเวณนี้นะครับ พี่จะทำไว้หนึ่งจุดนะครับ ก็ตามปกคลิปเลยนะครับสำหรับผู้ที่หาเจอเป็นคนแรกก็รับไปเลยนะครับ สามร้อย กล่องนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่เล่นในเซิร์ฟพี่เวลาเห็นพี่คลิปโพสต์ลงไปก็ให้เริ่มกิจกรรมได้เลยนะครับ เย็นนี้น่าจะทันหนึ่งรอบอยู่นะครับ ถ้ายังหาไม่เจอก็พรุ่งนี้ต่อนะครับ ถ้าพรุ่งนี้หาเจออีกหนึ่งรอบก็จะลงไปซ่อนอีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ให้น้องๆที่ช่วงวันหยุดยาวนี้ก็มาหากล่องของขวัญเล่นกันนะครับสำหรับในเซิร์ฟนะครับ ก็คลิปนี้พี่ก็จะทำสั้นๆนะไปทำคลิปยาวนะครับทำคลิปเขาเรียกว่าเปิดกิจกรรมนะครับ หาตู้จดหมายช่วงวันหยุดยาวนะครับเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปเอากล่องซ่อนแล้วก็ ลงคลิปใน YouTube แล้วก็ไปโพสต์ในกลุ่มนะครับ ถ้าเห็นคลิปพี่ก็คือกิจกรรมเริ่มแล้วนะครับ ให้หากันได้เลยนะครับแล้วครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ